นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง การค้าขายห้าประการที่ไม่ควรทำ เมื่อมีสัมมาวาจา การพูดจาชอบ คือ งดเว้นจากการพูดเท็จ งดเว้นจากการพูดส่อเสียด งดเว้นจากการพูดหยาบ งดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ สัมมากัมมันตะจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ คือ งดเว้นจากการฆ่า งดเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบจึงพอเหมาะได้ อาชีพที่ไม่ควรทำ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ก็มิจฉาอาชีวะเป็นไฉน คือ การโกง การล่อลวง การตลบตะแลง การยอมมอบตนในทางผิด การเอาลาภต่อลาภ นี้คือมิจฉาอาชีวะ ภิกษุทั้งหลาย การค้าขายห้าประการนี้ อันอุบาสกไม่พึงกระทำ ห้าประการอย่างไรเล่า คือ หนึ่ง การค้าขายสัตตา อาวุธ สอง การค้าขายสัตว์ สาม การค้าขายเนื้อสัตว์ สี่ การค้าขายน้ำเมา ห้า การค้าขายยาพิษ ภิกษุทั้งหลาย นี้แล การค้าขายห้าประการ อันอุบาสกไม่พึงกระทำ สาธุ